เคยสงสัยกันไหมครับว่าเราจะลงทุนกับอนาคตได้ยังไง วันนี้เราจะมาเจาะลึกปรัชญาการลงทุนของคุณ Shay Boloor จาก Rockefeller Asset Management ที่จะมาให้คำตอบกับเรื่องนี้กันครับ เอาล่ะครับ มาเริ่มกันที่ปัญหาคลาสสิกที่นักลงทุนทุกคนน่าจะเคยเจอ คือเรามักจะติดอยู่ตรงกลางระหว่าง สอง ทางเลือก จะซื้อหุ้นที่ดูถูกตอนนี้ดี หรือจะไปไล่ตามหุ้นแห่งอนาคตที่ราคาวิ่งไปไกลแล้ว โห มันเป็นอะไรที่ตัดสินใจยากใช่ไหมล่ะครับ แต่จะเป็นยังไงครับ ถ้าเราลองเปลี่ยนมุมมองดูสักนิด แทนที่จะมัวแต่หาของถูกนะครับ เรามาลองมองหาคลื่นลูกต่อไปของโลกกันดีกว่า คลื่นที่มันจะสร้างการเติบโตแบบมหาศาลเลย แล้วเราก็แค่เข้าไปรอจับคลื่นลูกนั้นตั้งแต่เนิ่นๆอ่าแนวคิดแบบนี้แหละครับที่เขาเรียกว่า Thematic Investing แล้วแนวคิดนี้แหละครับที่พาเรามาสู่ปรัชญาของคุณ Shay Boloor ซึ่งกลยุทธ์ของเขาเนี่ยมีแก่นหลักๆอยู่ สาม ข้อด้วยกัน เดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกกันทีละข้อเลยครับว่าการลงทุนตามธีมเนี่ยเขาทำกันยังไง หัวใจสำคัญของกลยุทธ์นี้เลยนะฮะ ก็คือการลงทุนในสิ่งที่เรียกว่า Megatrend ซึ่งต้องบอกว่านี่ไม่ใช่แค่แฟชั่นที่มาแป๊บๆ แล้วก็ไปนะ แต่มันคือการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่มาก แบบที่เรียกว่าพลิกโลกไปเลย แล้วก็จะเปลี่ยนโลกที่เราอยู่ไปตลอดกาลครับ โอเคครับ มาเริ่มกันที่เสาหลักข้อแรกกันเลย ซึ่งก็คือขั้นตอนที่สำคัญที่สุด นั่นก็คือการมองหาคลื่นลูกใหญ่นี้ให้เจอนั่นเองครับ หลักการข้อแรกเนี่ยเรียบง่ายมากครับ แต่ทรงพลังสุดๆ คือ เราต้องมองหาการเปลี่ยนแปลงที่จะเป็นตัวขับเคลื่อนโลกไปอีก ห้า ปี สิบ ปีข้างหน้า ต้องเป็นเทรนด์ที่แบบว่าไม่มีวันย้อนกลับได้อีกแล้ว โลกต้องเดินหน้าไปทางนั้นทางเดียวเท่านั้นครับ เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นนะครับ ลองนึกตามดูนะ ไม่ว่าจะเป็นการปฏิวัติของ เอ ไอ ที่ตอนนี้แทรกซึมเข้าไปในทุกอุตสาหกรรมแล้ว หรือการเปลี่ยนไปใช้พลังงานสะอาดที่ทั้งโลกต้องร่วมมือกัน เทคโนโลยีทางการแพทย์ที่ช่วยให้เราอายุยืนขึ้น แถมยังแข็งแรงขึ้นด้วย หรือแม้กระทั่งการถอดรหัสจีโนม เพื่อเอาชนะโรคร้ายต่างๆ เห็นไหมครับว่าสิ่งเหล่านี้คือการเปลี่ยนแปลงที่ไม่มีอะไรมาหยุดได้จริง โอเคพอเราเห็นแล้วว่าคลื่นลูกใหญ่มันอยู่ตรงไหน งานของเรายังไม่จบนะครับ นั่นน่ะแค่ครึ่งทางเอง ต่อไปคือเสาหลักที่ สอง เราจะเลือกผู้ชนะที่จะขี่คลื่นลูกนั้นได้ดีที่สุดได้ยังไง คือต้องยอมรับความจริงอย่างหนึ่งครับว่าไม่ใช่ทุกบริษัทที่อยู่ในเทรนด์จะรอดหรือจะรุ่งนะครับ ในแต่ละ Megatrend เนี่ยจะมีผู้ชนะตัวจริงอยู่แค่ไม่กี่เจ้าเท่านั้นแหละ ที่จะกวาดผลประโยชน์ส่วนใหญ่ไปเรียบเลย เพราะฉะนั้นเป้าหมายของเราก็คือการหาบริษัทที่เป็นที่สุดของที่สุดเหล่านี้ให้เจอครับ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงล่ะว่าใครคือผู้นำก็ให้เริ่มมองหาบริษัทที่มีส่วนแบ่งตลาดเป็นอันดับต้นๆเลยครับ มีงบการเงินที่แข็งแกร่งมากๆทำกำไรได้สูงอย่างต่อเนื่อง และที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ ต้องมีทีมผู้บริหารที่มีวิสัยทัศน์กว้างไกล คือต้องมองเห็นอนาคตออก และพาบริษัทไปเป็นผู้ชนะในระยะยาวให้ได้ครับ และแล้วก็มาถึงเสาหลักข้อสุดท้าย ซึ่งสำคัญมาก ๆ เลยครับ ข้อนี้แหละที่เป็นจุดที่แยกระหว่างนักลงทุนที่ประสบความสำเร็จกับคนอื่น ๆ นั่นก็คือการมีวินัยเรื่องราคาครับ มันคือการสร้างสมดุลให้ได้ครับ ระหว่างศักยภาพการเติบโตที่ดูน่าตื่นเต้นมาก ๆ ในอนาคต กับราคาที่เราต้องจ่ายจริง ๆ ในวันนี้คำถามสำคัญที่เราต้องถามตัวเองเสมอก็คือไอการเติบโตที่เราคาดหวังเนี่ยมันคุ้มค่ากับราคาที่เราต้องจ่ายไปหรือเปล่า ต้องจำไว้เสมอเลยนะครับว่าหุ้นเติบโตเนี่ยไม่ได้แปลว่าเราจะซื้อที่ราคาไหนก็ได้นะ ต่อให้เป็นบริษัทที่ดีที่สุดในโลกเลย ก็อาจกลายเป็นการลงทุนที่แย่มากๆได้ ถ้าเราไปซื้อในราคาที่มันแพงเกินไป โอกาสทองจริงๆเนี่ยมักจะมาในช่วงที่ตลาดกำลังกลัว หรือมองข้ามศักยภาพของบริษัทไปชั่วคราว จังหวะนั้นแหละครับ เอาละครับ พอเราเข้าใจทฤษฎีทั้ง สาม ข้อกันแล้ว คราวนี้เราลองมาดูกันดีกว่าว่า ในโลกความเป็นจริงเนี่ย เราจะเอาหลักการพวกนี้ไปปรับใช้กับบริษัทจริง ๆ ได้ยังไง เรามาเริ่มกันที่ตัวอย่างที่เรียกได้ว่าสมบูรณ์แบบที่สุดของกลยุทธ์นี้เลย นั่นก็คือ NVIDIA ครับ เชื่อว่าทุกคนน่าจะรู้จักกันดีอยู่แล้ว พอเราเอาหลักการ สาม ข้อมาจับกับ NVIDIA นะครับ จะเห็นภาพชัดเจนมาก ๆ เลย หนึ่ง. ธีมก็คือการปฏิวัติ เอ ไอ ที่กำลังเติบโตแบบก้าวกระโดด สอง. ความเป็นผู้นำอันนี้ชัดเจนมาก คือการเป็นผู้ผลิตชิป เอ ไอ ที่แทบจะไม่มีคู่แข่งเลย และสุดท้ายราคาจำช่วงที่หุ้นตกลงหนัก ๆ ในปี สองพันยี่สิบสอง เลยไหมครับ นั่นแหละครับคือโอกาสเข้าซื้อที่ยอดเยี่ยม ซึ่งก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าแนวคิดนี้มันใช้ได้ผลจริง ๆ ทีนี้มาดูอีกหนึ่งตัวอย่างกันบ้างครับ ในอุตสาหกรรมที่แตกต่างกันไปเลย เพื่อให้เห็นว่ากรอบความคิดนี้มันยืดหยุ่น สามารถปรับใช้ได้หลากหลายจริง ๆ นั่นคือ Eli Lilly ครับ สำหรับ Eli Lilly นะครับธีมก็คือ Health Span หรือเทรนด์การแพทย์เพื่อชีวิตที่ยืนยาวและมีคุณภาพ ส่วนความเป็นผู้นำก็คือนวัตกรรมยาลดน้ำหนักจากเบาหวานที่กำลังจะเปลี่ยนโลกเลยทีเดียว ทีนี้มาดูด้านราคา แม้ว่าหุ้นจะดูแพงนะครับ แต่ถ้าเรามองลึกลงไปว่าการลงทุนด้าน อาร์ แอนด์ ดี หรือการวิจัยและพัฒนาที่เขาทำมาอย่างมหาศาลในอดีตเนี่ยกำลังจะให้ผลตอบแทนมหาศาลในอนาคต นั่นแหละครับคือการมองเห็นมูลค่าที่ตลาดอาจจะยังประเมินไม่ครบถ้วนก็ได้ ดังนั้นถ้าเราจะสรุปทั้งหมดนี้ออกมาเป็นคู่มือสร้างพอร์ตแห่งอนาคตนะครับ ก็จะมีแค่ สาม ขั้นตอนง่ายๆแค่นี้เลย หนึ่ง. มองหาเทรนด์ใหญ่ให้เจอ สอง. เลือกเฉพาะผู้นำที่แข็งแกร่งที่สุดเท่านั้น และ สาม. ใจเย็นๆ อดทน รอจังหวะซื้อในราคาที่เหมาะสมครับ สุดท้ายนี้ผมอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามที่น่าคิดคำถามหนึ่งครับ ลองมองไปรอบๆตัวเราตอนนี้สิครับว่า มันมีการเปลี่ยนแปลงอะไรที่มันทรงพลังและไม่มีวันย้อนกลับได้กำลังเกิดขึ้นอยู่บ้าง ไม่แน่ว่าคลื่นลูกต่อไปของการลงทุนอาจจะอยู่ใกล้ตัวกว่าที่เราคิดก็ได้นะครับ